ทุกคนต่างมีความฝันอันสูงสุด แต่กว่าจะไปถึงฝันได้อาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิต ส่วนตัวผมเองนั้นไม่ได้ใช้เวลาทั้งหมดไปกับเป้าหมายหลักของชีวิตหรอกนะ แต่ผมจะใช้เวลาบางส่วนอยู่กับธรรมชาติ และวิถีชีวิตของผู้คนในที่ต่างๆ เพื่อเติมเต็มความสุขและกำลังใจให้กับตัวเอง อีกทั้งยังได้มีไอเดียและมุมมองใหม่ๆ ที่จะทำให้ไปถึงฝันเร็วขึ้น อย่างวันเนี้ยผมอยากเดินทางขึ้นไปยังจุดสูงสุดของภูเขาสักลูก อยากจะรู้ว่าอารมณ์และความรู้สึกจะเป็นอย่างไร เมื่อเราได้ไปยืนอยู่จุดหมายที่เราได้ตั้งไว้ บนดอยม่อนเงาะ สิ่งแรกที่ได้รู้คือ ถ้าเดินทางด้วยเท้า คงต้องใช้เวลาหลายวัน และสิ่งที่จะพาเราขึ้นไปยังบนดอยม่อนเงาะได้เร็วขึ้นนั่นก็คือ ต้องมีรถยนต์ที่เหมาะสมกับสภาพถนนที่สูงชัน และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ โทรศัพท์ที่มีสัญญาณแรงๆที่จะบอกเส้นทางที่สั้นที่สุด ให้เราขับรถขึ้นไปยังจุดหมายได้อย่างไม่ต้องกังวลใดๆ และสุดท้าย คือต้องมีความกล้าที่จะเผชิญกับทางที่สูงชัน แคบ และการหลบรถที่สวนกันไปมาบนทางเลนเดียว ที่ทั้งชัน โค้งหักศอก และลื่นไถลได้ในบางช่วง ที่นี่คือลานกางเต็นท์ป้าต้อย อยู่บนดอยม่อนเงาะ มีที่ให้กางเยอะมาก แต่ผมไม่มีเวลาเลือกละ เพราะสายฝนที่กำลังคลืบคลานเข้ามาหาเรา มันน่าจะมาถึงในอีกไม่ช้า ต้องรีบกางให้เสร็จซะตั้งแต่ตอนเนี้ย เพราะไม่รู้ว่ามันจะตกอีกนานไหม กลัวว่าจะมืดซะก่อน แต่ยอมรับเลยว่าบนเนี้ยอากาศเย็นดี สดชื่น และก็เงียบสงบ ตอนเนี้ยเม็ดฝนก็เริ่มเบาบางลงหลังจากที่ตกหนักมาได้สักพัก ไปชมบรรยากาศดีๆกัน ที่ลานกางเต็นท์ป้าต้อย ถึงแม้จะไม่ใช่จุดสูงสุดบนยอดดอยม่อนเงาะ แต่ก็สามารถมองเห็นวิวภูเขา สลับซับซ้อนได้ไกลสุดสายตาเลย ยิ่งช่วงเวลาหลังฝนตกแบบเนี้ย บรรยากาศอะคลีนมากเลย นี่ก็ใกล้มืดละ ไปเตรียมมื้อค่ำพร้อมกับฟังเสียงธรรมชาติกัน ความสวยงามยามรุ่งอรุณของวันเนี้ย ทำเอาผมสตันไปชั่วขณะ และถ้าไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลยว่าจะได้เห็นทะเลหมอกที่ดูสวยงามตระการตาเช่นนี้ ดวงอาทิตย์ที่กำลังทอแสงอยู่สันเขา สาดแสงเหลืองทองตัดกับท้องฟ้า และค่อยๆสะท้อนลงมายังเบื้องล่างอย่างช้าๆ ก่อเกิดแสงและเงาที่ดูสวยงาม จนดูจะเกินความคาดหวังที่ได้ตั้งเอาไว้ก่อนที่จะขึ้นมาบนดอยม่อนเงาะซะอีก และยังเป็นช่วงเวลาที่ได้ผ่อนคลาย ได้ปล่อยวางความเหนื่อยล้าต่างๆที่เข้ามา แล้วสูดอากาศที่สดชื่นเข้าไปแทน นี่แหละคือช่วงเวลาดีๆในชีวิตที่ต้องมี ผมเดินลงไปที่เนินเขาด้านล่าง ซึ่งเป็นลานกางเต็นท์ที่ดูจะอยู่ใกล้ทะเลหมอกมากที่สุดละ และผมก็ใช้เวลาอยู่พักใหญ่เลยเหมือนกัน เพื่อมานั่งดูทะเลหมอกอยู่ที่แคร่ไม้ ลานกางเต็นท์ที่เนี่ยก็มีที่ให้กางเยอะมาก ป้าต้อยบอกว่ารับได้ถึง300เต็นท์เลยทีเดียว car camp motor camp ก็มาจอดได้นะ แต่ลักษณะลานมันจะมีพื้นที่ลาดเอียงบ้าง เพราะมันเป็นเนินเขาอะ มีไฟฟ้าให้ต่อพ่วงทุกลาน มีห้องน้ำหลายจุด ใครสนใจก็เข้าไปดูรายละเอียดได้ที่เพจลานกางเต็นท์ป้าต้อยม่อนเงาะได้เลยนะครับ ตอนนี้ประมาณ9โมงเช้า ซึ่งแดดก็ค่อนข้างแรง แต่ยังพอทนได้นะ เพราะอากาศยังเย็นๆอยู่ ส่วนทะเลหมอกนั้นก็ยังไม่ไปไหน แต่ถ้าแดดร้อนกว่านี้ก็น่าจะค่อยๆจางหายไป ก็เป็นอีกหนึ่งลานกางเต็นท์ที่มีความน่าสนใจไม่น้อยเลยนะ วิวช่วงเย็นๆน่ะสวย เป็นวิวภูเขาสลับซับซ้อนกันไปมา ช่วงหลังฝนตกก็จะมีหมอกฟุ้งให้เห็น และอีกไม่นานหลังจากหมอกฟุ้งหายไป บรรยากาศก็ดูคลีน สะอาด มองวิวได้ชัดเจนเลย กลางคืนเนี่ยเงียบได้ยินแค่เสียงแมลง อากาศก็เย็นสบาย แต่ตอนเช้าเนี่ยเป็นไฮไลท์มากเลยก็คือทะเลหมอกนี่แหละ ที่มีให้เห็นกันตั้งแต่เช้ามืดยาวไปจนถึง10โมงเลย ไม่แน่ใจว่าทุกคนที่เคยมาที่เนี่ยจะได้เจออะไรแบบนี้เหมือนกันหรือเปล่า เมื่อวานก่อนที่จะขึ้นมาที่เนี่ย มีเรื่องหนึ่งที่อยากรู้นั่นก็คือ จะรู้สึกยังไงถ้าได้มายืนอยู่บนดอยม่อนเงาะ ซึ่งเป็นเป้าหมายที่ได้ตั้งเอาไว้ ส่วนตัวผมเองนั้นรู้สึกตื่นเต้นกับการได้มาถึงเป้าหมาย และผ่อนคลายที่ไม่ต้องแข่งกับเวลา ไม่ต้องกังวลใดๆ ไม่ต้องแบกรับภาระต่างๆ และดูเหมือนชีวิตจะเป็นอิสระได้เลซี่ไปเรื่อยๆ จนมาถึงตอนเนี้ย และกลับมีบางสิ่ง บางสิ่งที่บอกกับตัวเองว่า อยากมีเป้าหมายใหม่ ที่ที่มันท้าทายมากกว่าเนี้ย